แต่ละมื้อแต่ละวันของพลายหงส์ทองช้างป่าตัวตึง ไม่ได้เจอกันตอนกลางคืน กลางวันก็ออกมาหาพี่ๆ หางานให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ต้องพาเดินกลับเข้าป่าไปอีก เอ็นดูความเดินตามพี่เจ้าหน้าที่กลับเข้าป่า ว่าแต่ให้หงกลับป่าตอนนี้ อีกกี่ชั่วโมงเจอกันอีกดีฮะพี่ๆ ขอขอบคุณทุกการดูแลจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วด้วยค่ะ
เร็ว มา เร็ว เร็วเร็ว ไป ไปดีกว่าเร็ว มา มาไป เฮ้ย ไม่ต้องแวะแล้วมา มา มา เร็ว เร็วเข้าป่าเร็ว มาเอาอะไรอีกอะ เร็ว ไป มาดีกว่าป่ากันเร็วมา มาดิ มา มาที เร็วๆลีลาไป มา พี่ โดนอะไรอีกอะมาเร็วเดี๋ยวนุกมาส่งแล้วเร็วไป ไป ไป มาเร็วมามาเนี่ยมาเขามาส่งแล้วไปเร็วเร็ว เร็วเร็วมา มา
แน่แน่อยู่อีกจะตอกหลังกูมาเร็ว
ไปก่อนไปก่อนคนไปก่อนเร็วเดินไปก่อน เร็วเร็ว เร็วเร็ว
จะกระแทกทำไม
ไปไปก่อน มาเร็วเร็ว เร็วเร็วลูก มา จะขี้ ขี้ก่อนขอถ่าย นั่นไง แสบนะครับ เดี๋ยวเราพาเจ้าหงเข้ามาในป่ามันอยู่ออกมาตั้งแต่กลางวันแล้ว เต็มเต็มครับเต็มเต็ม นี่ครับ เดี๋ยวไว้ จะอัปเดตใหม่ครับสัญญาณกล้องไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่